ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้น้าต่ายก็มีประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ ที่บอกว่า ที่น้าต่ายบอกว่ามีคนบอกว่าแม่น้องผลไม้ขึ้นเขาตี 1 ตี 2 ทำไมน้าต่ายถึงเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าเขาก็มโน มโนบอกว่าคุณแม่น้องผลไม้เนี่ยขึ้นเขาตี 1 ตี 2 แต่อันที่จริงแล้ว แม่น้องผลไม้เขาไม่ได้ขึ้นตี 1 ตี 2 เขาขึ้นตี 5 เขาขึ้นจริง ตี 5 แล้ว ไม่ใช่ตี 1 ตี 2 นะคะ ที่พูดออกไปนี่คือ ทำไมคุณไม่โกรธเขา เขาใส่ร้ายคุณนะคะ เขาใส่ร้ายคุณ แล้วก็ทำไมคุณไม่ฟ้องเขา ก็งงใจอยู่นะ และก็อีกคนนึงนะ อีกคนนึงอยากให้พี่ชายคุณฟ้องเขามากเลย มือปราบก้านมะยมนะ อยากให้พี่ชายแม่น้องผลไม้เขาฟ้องนะ ฟ้องเอาให้หนักๆ เลย เขาหาว่าคุณเป็นฆาตกรนะคะ เขาหาว่าคุณเอาก้านมะยมตีลูกคุณจนตาย ทั้งผัวทั้งเมียเลย อันนี้ก็อยากให้แม่น้องผลไม้ฟ้องเขาด้วยนะคะ โอ้ ข้อหาหนักเลยนะ เขาหาว่าคุณเป็นฆาตกรเลยนะ หรือว่าคุณไม่โกรธ หรือว่าคุณไม่โกรธเขา ถ้าคุณไม่โกรธนี่แปลกนะคะ แปลกนะ แล้วก็ทีคนอื่นคุณยกฟ้องได้ คุณอะไรนะ ที่คนอื่นคุณถอนลงบันทึกประจำวัน ถอนแจ้ง ก็งงใจกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ที่ออกมาพูดนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่อยากให้แม่น้องผลไม้ให้พี่ชายเขาฟ้องเอาอย่างหนักเลยนะคะ เอาอย่างหนักเลย เขาหาว่าคุณเป็นฆาตกรนะคะ ฆ่าลูกคุณเลยนะ เขาหาว่าคุณเป็นฆาตกร ฆ่าลูกคุณตัวเองเลย หรือว่าคุณเห็นดีเห็นงามไปกับเขา แต่ว่าทีน้าแตพูด คุณโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ มันหมายความว่ายังไง ช่วยตอบให้หน่อยนะคะ คุณไม่โกรธเขาเหรอ เออ ก็ มันก็งงนะ งึดแฮง งึดแฮง ที่น้าแตพูดน่ะ ขอฟาดหน่อยเถอะ อดทนมานานแล้ว อ้าว เขาพูดอะไรมากมายเหรอ ผิดอะไรมากมายเหรอ แล้วทีมือปราบก้านมะยมพูดนะ โอ้โห คุณเป็นฆาตกรฆ่าคนเลยนะ อย่างเลือดเย็นด้วยซ้ำนะ แบบเอาก้านมะยมตีจนตายน่ะ คุณไม่โกรธ ไม่ฟ้อง ไม่ทำอะไรเลย อยากให้แม่น้องผลไม้ให้พี่ชายเขาฟ้อง เออ แล้วก็คุณอย่าลืมนะว่าคุณพูดอะไรในไลฟ์สด คุณยังไงล่ะ คุณบอกว่าจะเอาโลงเย็นให้น้าต่ายทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ คุณไตร่ตรองไว้ก่อนหรือเปล่า เป็นคดีได้ไหม อันนี้ฝากให้ FC ช่วยคอมเมนต์ให้น้าต่ายด้วยนะคะ ว่ามันเป็นคดีได้ไหม วันนั้นนะพูดในไลฟ์สดนะ จะเอาโลงเย็นให้น้าต่ายนะ มันหมายความว่ายังไง มันจะเป็นคดีได้ไหม น้าต่ายเรียนมาน้อย เท่าที่น้าต่ายแบบเรียนมาน้อยเนาะ คนเรียนมาน้อย หรือว่าคิดผิด ว่ามันเป็นการขู่ฆ่าหรือเปล่า และมีการทวงหนี้ออกไอ้โลกออนไลน์ด้วยนะ แล้วก็มีของน้าแตนะคะ ของน้าแตก็บอกว่า ถ้าฉันหายไปเนี่ย สิเอาบักนอนนาน่ะล่ะก่อนหมู่ ห่วย มันหมายความว่ายังไงอะคะ มันไม่ใช่แค่คำคำเดียวนะคะ มันมีคลิปต่อเนื่องนะคะ ไม่ได้ตัดต่อเอาแค่คำคำเดียวนะคะ ที่แต่ก่อนทำไมเพิ่งเอามาพูด ไม่อยากให้เป็นเรื่องค่ะ ไม่อยากให้เป็นเรื่อง คืออยากให้จบไปเลย มันไม่ดี มันเป็นคดีความแล้วมันไม่ดี แต่ในเมื่อเขาให้พี่ชายเขา มอบอำนาจให้พี่ชายเขาแบบเต็มตัวแล้ว น้าต่ายกับน้าแตก็อาจจะทำหน้าที่รักษาสิทธิ์ของตัวเองบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของนางแตงโมนะคะ ทำไมน้าต่ายถึงเอามาเรื่องของนางแตงโมมาเล่านะคะ เมื่อวานนี้ อยากให้แม่น้องผลไม้เขาคิดนะคะว่า นางแตงโมหนึ่ง นางแตงโมขึ้นมาทำไม2 โมงเช้า สอง นางแตงโมทำไมรู้ว่าแมคโครอยู่ตรงนั้นทางแมคโครอยู่ตรงนั้น หลุมนั้นหลุมนี้ แต่ก็ไม่แปลกที่เขาจะจำได้ว่าแมคโครอยู่ตรงไหน แปลกตรงที่เขาขึ้นมาทำไม2 โมง 2 โมงเช้าคุณขึ้นมาทำไม แล้วทำไมคุณต้องบังคับเพื่อนคุณให้เห็นแมคโครพร้อมกันกับคุณ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ มีจดหมายขู่ฆ่านางแตงโม ขู่ทำร้ายนางแตงโมด้วยนะคะ แต่ทุกคนหารู้ไหมว่า นางแตงโมอ่านหนังสือไม่ออก นางแตงโมรู้ได้ไงว่ามันเป็นการขู่ฆ่าขู่ทำร้าย แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ นางแตงโมเผาทิ้ง อ้าว ข่อยก็งงคือกันแล้ว นางแตงโมไปรู้อะไรมาหรือเปล่า นางแตงโมไปรู้อะไรมาหรือเปล่า แล้วทำไมนางแตงโมต้องเผาทิ้ง นางแตงโมมีความลับหรือเปล่า ตำรวจอยู่ในบ้านกกอกณขณะนั้นเป็นร้อย ไม่ใช่ยศน้อยๆนะคะ ไม่ใช่ยศน้อยๆ ทำไมนางแตงโมไม่ถือกระดาษแผ่นนั้นไปหาตำรวจ นักข่าวมีทุกสำนักตอนนั้นน่ะ มีทุกสื่อทุกแขนงเลย ตอนนั้นน่าจะไม่มี YouTube น่าจะไม่มี YouTube มีแต่สื่อ ทำไมนางแตงโมไม่ถือกระดาษแผ่นนั้น ถ้าไม่ไปหาตำรวจก็หาสื่อสิคะ สื่อเต็มเลย แต่ว่าน้าต่ายก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ แค่อยากให้แม่น้องผลไม้คิดนะคะ คิดสักนิด สำหรับคลิปนี้น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ